ทำไมเราถึงชอบตัดสินคนอื่นจากเปลือกนอก ทั้งที่ใจคนซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วกรรมจากการคิดลบจะตามมาไหม ในทางจิตวิทยา สมองเรามักหาทางลัดค่ะ เราใช้ข้อมูลที่เห็นได้ง่าย เช่น รูปลักษณ์ภายนอก มาสร้างข้อสรุปอย่างรวดเร็ว เพื่อประหยัดพลังงาน นี่คือกลไกเอาตัวรอดที่ทำให้เรามองข้ามความซับซ้อน เหมือนเราตัดสินกล่องของขวัญจากกระดาษห่อสวยๆ โดยไม่รู้เลยว่าของข้างในคืออะไร จิตใจคนเราก็เช่นกันค่ะ มันลึกซึ้ง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ยากจะหยั่งถึง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ใจเป็นประธานของธรรมทั้งปวง การคิดลบของเราจึงไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ แต่มันคือมโนกรรมค่ะ เป็นการกระทำทางใจที่เรากำลังเพาะเมล็ดพันธุ์ของความขุ่นมัว ความทุกข์ให้งอกเงยขึ้นในใจเราเอง ไม่ได้ส่งผลแค่คนอื่น แต่ส่งผลต่อจิตใจของเราโดยตรงเลยค่ะ